วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปดูว่าวันนี้นะคะแม่นุ้ยนะคะทำอะไร ทำอะไรทานนะคะ นี่รถสาวน้อยของเรานะคะ โอ้ วันนี้นะคะสถานที่เราก็เป็น ทุ่งหญ้านะคะ กลิ้งตีลังกาได้สบายๆเลยนะคะวันนี้นะคะ ใช่ปะ ทำไมนุ้ยอยู่นู่นเดินอ้อมทำไมเนี่ย Hello everyone สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้แม่สุภาพบอกว่าแม่มาทอดปลาสลิด
ทอดปลา
ปลาส้มปลาสลิด
ปลาส้ม ฟิชโชส้ม
โอ้โห ฟิชเชอร์ ทอดลายเนี่ย
ผ่อนต้องผ่อนปลาส้มนี้เราต้องผ่อนเพราะว่ามันจะไหม้
อุ้ยทำไมวันนี้ส้มตำเขาทำน้ำไว้ด้วยอ่ะ
มันมีน้ำยำหลายอย่างด้วย อันนี้ตำเขาตำมาแล้วพริกส้มตำ
อืม อ๋อยำขนมจีนเหรอ
ใช่ใครจะยำก็ยำขนมจีนนั่นนะอันนี้น้ำยำ
เลิศ หึ
บอระเบือถามหา
คืออะไรอ่ะ
ท้องจะเสีย
<laughs>
มันเค็ม
โอ้โห แกงอะไรเนี่ย อืมแกงลาบ ลาบปลาเหรอแม่
ลาบปลาดุก ในหม้อลาบปลาดุก
ทำไมแกงน่ากินจังเลยวันเนี้ย
น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินก็ตักไปกินเลยจ้า
ไป เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวเรามากิน
เลี้ยงทุกคนจ้า
ไปเลี้ยงอ่ะค่ะ
ก็
เจ้าภาพเหรอคะ
ในวงนี่แหละเจ้าภาพเขา
อืม เลิศมาก
เอามาเลี้ยงเนี่ยพวก ไม่ว่าจะเป็นยำมะละกอยำ หลายๆยำนี่แหละ
อืม
<laughs> เจ้าภาพเขาเอามาให้
เออวันนี้งานกฐินเนาะ
อุดมสมบูรณ์วันนี้ แต่ว่ากินต้องระวังนะจ๊ะ แต่ว่าเด็กๆมันจะกินหรือเปล่า
จูจัด
โอ้ยกระเด็นใส่กางเกงใครแล้วก็เหม็น
วันนี้งานฟรีไหมคะ
ไม่เหม็น
ไม่เห็นเขาล้อมสังกะสีเลยค่ะ
เขาไม่ล้อมสังกะสีใช่ไหมแสดงว่างานฟรีทั้งนั้น
อืม อยากกินยำขนมจีนค่ะ
ถ้างั้นก็เป็นงานฟรีแหละ ลองฟัง ปลาร้าเขาไก่บ่ได้เด้อ
อืม อหย่าง
เหม็นปลาร้า
อือหือ
ได้
ไปได้บ่
ได้ปะ
บ่
นี่ไม่ใช่
เขาไก่บ่ได้ติ
อุ้ย
มันเหม็นติ
อูมามิ อืม เดี๋ยว
กำลังล้างครกอยู่ พอดีว่าท่านมีคนตำเหนียวบ่เหนียว
เดี๋ยวหนูมาตักมากินกับพี่ปัน
ลองชิมเส้นมันก่อน
สวัสดีค่ะได้อะไรกินคะโอ้โห <laughs> กับข้าวครัวแม่นุ้ยเหรอคะ <laughs> โอ้โหกินแน่อะไรนะคะ นี่นะคะทีมงานคอสตูมนะคะกำลังเสียบขนนะคะเป็นไดแม่กินข้าวเราไป
บัวเลย
โอ้โห เสียบขนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เสียบขนนี่แบ่งหน้าที่กันคนละสีเลยไหมคะ หัวก็กำลังลงนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่างานฟรีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่เห็นเขา กางสังกะสีนะคะ เดี๋ยวต้องรอถามผู้จัดอีกทีนะคะ นี่นะคะกำลังขึ้นคานจอ LED นะคะ ด้านนู้นก็จะเป็น สอยดาวนะคะ จับฉลากสอยดาว
วินโยจะสุสิกิโอสุปาติตาจยาวาจาเวตามังคลโมสมามาตาปิสุปาตาทาโกตนาราสตังกโมนากุณาจกามันตาเอตามังคลโมตมังคานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห
เสือ ก็คือจับจองเอาไม้เอาน้ำเอาหมอนทับ กันแล้วนะคะ
มังคลโมตมังมารติวิรัต ปาปามาจปานาจสัญญ
พื้นที่กว้างมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
โตจะตัมเมสุเอตังมังคลโมตมังคารโว
ถ้าวันนี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็แสดงอยู่ที่บ้านโนนลีนะคะ เล่นอยู่ที่วัดนะคะตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะอำเภอ สำโรงทาบนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ใครที่อยู่ตำบลใกล้ๆบ้านใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ จะอลังการแค่ไหนนะคะ มาติดตามชมได้ที่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ โอ้ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามและกดไลค์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ